สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะคะ
อือหือ
อื
ไม่ได้เปิดโอกาสได้อ้าเลย
ม
<laughs> ฮะ
จริงๆต้องถามไงเอาใหม่เอาใหม่
ใช่ อืม
สำหรับวันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พิจ
นิ
ก อื่
เพราะพวกเราทีมพิจิกไงเราก็เลยแบบว่ากระตือรือร้นนิดนึง
ม ค่ะ อืม
นะคะทีมพิจิกเนี่ยผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึง สิบห้า ธันวาคม
ค่ะ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะจะแม่นยำมากๆเลย
อืม
พิจิกมีอะไรดีๆบอก
แน่นอนดีแน่ เราบอกเลย
<laughs>
น้องป่องเนี่ยนะ เราเป็นคนคุ้นเคยกัน เป็นครอบครัวเดียวกัน เราอะนะ เป็นทีมเดียวกัน
เรารักกัน
แน่นอน เพราะฉะนั้นเราอะต้องสนับสนุนกันซึ่งกันและกันซึ่งซึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเราบอกเลยว่าเมษาปีนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
การเงินของคุณน่าอิจฉามาก สุดๆอะ เราบอกเลยน่าอิจฉาสุดๆ แต่ตอนนี้ใครที่เป็นน้องป่องอ่ะ
ค่ะ
แล้วยังจมอยู่กับสิ่งที่คิดว่ามันไม่ใช่
อ่า
ออกมาเถอะ เออ อะไรที่รู้สึกว่าทำแล้วมันไม่มีความสุข ไม่ต้องทำ เสียเวลา
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงชีวิตซะ พยายามหาตัวเองให้เจอ พยายามคิดว่าเราจะไปทางไหนแล้วมันคือเรา อย่าเอาเวลาไปเสียกับสิ่งที่ไม่มีค่า
ชั่วโมงนี้คือไม่ใช่แค่อ่านหนังสือบทใหม่แล้วนะปิดเล่มเก่าแล้วอ่านเล่มใหม่เลย
อืม ใช่ไง มันต้องปิด มันต้องจบ มันต้องเคลียร์คัท พยายามอย่าอยู่กับสิ่งที่มันจะฉุดรั้งเราอ่า
เพราะเล่มเก่ามันมันดราม่า
จะบอกอะไรก็บอกไป <laughs> สิ่งเยอะนะคุณเนี่ย
เล่มเก่ามันดราม่า
เออ เออ
มันร้องไห้ร้องห่มแล้วจะทำไมจะอ่านต่อเหรอเปลี่ยนใหม่เป็น
อ่า
romantic comedy ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
นะ
มาเริ่มกันในเดือนปุตะ
<laughs>
เดือนนี้ปุตะคือความสดใสอะไรใหม่ๆต้องได้มา อ่า ต้องได้ ต้องโดนด้วยเดือนนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ยังอยู่กับชีวิตเดิมๆอยู่ ไม่ใช่เราแล้วนะ อืม ไม่ใช่ เราต้องออกมา เราต้องพยายามสร้างสรรค์ความเป็นตัวเรา ปีนี้ปีหกห้าแล้ว เราจะเป็นเหมือนปีหกสี่ หกสามไม่ได้ เราจะอยู่แบบนี้ไม่ได้ เราต้องมองถึงอนาคตที่สดใสให้ได้อืม
อะไรที่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็ต้องปล่อย
ใช่คุณบอกใคร
เพราะว่าสิ่งที่ใช่
<laughs> คุณบอกใคร อืม
<laughs> สิ่งที่ใช่ก็รอเราอยู่
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ไหม
เมื่อไหร่ที่พฤหัสเดินเข้าปุตะ คุณจะรู้เลยว่าคุณน่าอิจฉาแค่ไหน แต่วันนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ
sample ไปก่อนว่า วันนี้เป็นเดือนปุตะ เป็นเดือนที่จังหวะชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ทุกเรื่องในเดือนนี้อ่า
สิ่งใหม่ๆ
อืม จังหวะชีวิตใหม่ๆ
เตรียมรับใหม่ๆ
อ่า เปิดประตูบ้านรับไปเลยนะ
ค่ะ
เริ่มกันในวันที่สองมีนา
งั้นเดี๋ยวฉันเปิดประตูค้างไว้เลยนะ
ไปเปิดสิ
<laughs>
<laughs> นะไปเปิดสิให้เวลาแป๊บหนึ่งอ่ะ
เปิดอ้าไปเลยนะ เปิดประตูอ้าไปเลยนะ
แน่นอน เปิดประตูเปิดกระเป๋าด้วยอ่าเปิดกระเป๋าด้วยนะอย่าลืมเปิดประตูอย่างเดียวไม่ได้อืมเรามาเริ่มกันในวันที่สองมีนาค่ะ
อ่า ค่ะ
สองมีนาดาวพุธเดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุอืมพุธเนี่ยนะเขาเป็นดาวลาภะอ่าลาภะเข้าพันธุสิ่งดีๆเข้าบ้านเมื่อกี้บอกแล้วไงว่าสิ่งดีๆเข้าบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยมีสิ่งดีๆเข้าบ้านเปิดประตูรับ
ค่ะ ค่ะ พันธุก็เหมือนความมั่นคงในชีวิตของคุณ
อืม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Home and Family ครอบ่ครัวและความสัมพันธ์
ใช อ่าแล้วไปอยู่รวมกับดาวการเงินเปิดกระเป๋ารอด้วยนะอ่า
อ่า
สองมีนาแค่นั้นก็มีโชคลาภดีๆเข้ามามีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วเนี่ยดาวพุธเรือนอีกเรือนหนึ่งก็คือเป็นเจ้าเรือนมรณะ
อือฮึ
คุณน่ะยึดติดอ่าคุณน่ะเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ยอมปล่อยถ้าคุณไม่ปล่อยความโชคดีเข้าไม่ถึงนะเราบอกเลยเหมือนจะเข้ามาแล้วปุ๊บคุณไม่
อืม อ่ะเจออยู่ตรงนั้นเข้าไม่ได้
อ่ะเข้าไม่ได้แล้วคนเต็มอ่ะเขาเรียกว่าในบ้านคุณมีคนเต็มหมดเลยหรือคุณไม่เปิดประตูต้อนรับเขาเขาก็เข้าไม่ได้นะเพราะฉะนั้นจังหวะตอนนี้โอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆเข้ามาบางคนเนี่ยพลิกชีวิตเลยนะเปิดมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยบางคนเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพ
อืม อืม คือเหมือนอ่ะกระเป๋าตังค์เปิดมามีอะไร มีแต่สลิปเก่าๆ มีแต่ใบเสร็จ มีแต่โน่นแต่นี่แต่นั้น
อืม
เต็มฟูไปหมดเลยกระเป๋าฟูไปหมดเลย เอาเงินใส่ไม่ได้
อ่า ไม่ได้
ต้องเอาออกบ้างค่ะ มันไม่ได้มีประโยชน์แล้ว
เออ
มันเลยเวลาแล้วมันหมดเวลาแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย สองมีนาเขาแค่มาเตือนอ่าเขาแค่มาเตือนแต่พอเมษาเนี่ยเขามาจริงแล้วนะอ่า
ค่ะ คุณต้องเตรียมพร้อมเลยนะ
ใช่เราบอกให้คุณสตาร์ทได้แล้วนะคะอ่ามาต่อกันในวันที่สิบห้ามีนา
ค่ะ
สิบห้ามีนาดาวอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะ กัมมะปุตะตอนนี้จังหวะดาวเปลี่ยนคนเปลี่ยนนี่
อ่า
งาน
คุณเปลี่ยนแล้วเลย
เปลี่ยนแล้
<laughs> ฉันก็เปลี่ยน
ว แน่นอนคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ปีหน้าฉันอาจจะมีอาชีพใหม่
อืม
ฉันอาจจะเป็นอะไรที่
พิมพ์นิยม
แน่นอนฉันอาจจะเป็นอะไรที่คุณก็แบบคาดไม่ถึงเข็มขัดสั้นชั่วขณะเลยนี่
ใช ใช่ใช่
เป็นจังหวะชีวิตแบบนี้
อยากให้คุณมีสิ่งใหม่ๆแบบพวกเราค่ะ
คือ อืมคนเรากล้าคิดก็ต้องกล้าทำอ่าคนเราอย่าคิดว่าเฮ้ยฉันไม่ถนัดอ่ะ
ใช่ อย่าดูถูกตัวเอง
เออฉันทำไม่ได้อ่ะโอ้โหเนี่ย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 คือคำพูดพวกนี้มันเป็นคำพูดที่คุ้นชินปากแล้วมันทำร้ายตัวเอง
ค่ะ
อืมวันนี้เราต้องมีความรู้สึกเฮ้ยฉันอยากทำนู่นว่ะฉันอยากเรียนนี่ว่ะฉันอยากทำอะไรแล้วมันจะพาเราไปความอยากความรู้สึกมีความสุขความสนุกอะไรต่างๆมันจะพาคุณไปสู่จุดที่คิดว่าคุณก็คาดไม่ถึงเลยความสำเร็จตรงนี้
ความปรารถนาที่อยู่ในใจลึกๆของคุณนะคะ
อืม
ลองฟังเสียงหัวใจของคุณดู ลองตามความสุขของคุณดู แล้วคุณจะรู้ว่าอะไรมันมีความสำคัญกับคุณ
อืม ใช่เพราะนี่นะสิบห้ามีนาเราพูดกับคุณยาวมากสิบห้ามีนาเนี่ย
ค่ะ เรารักไง เรารักเรา
อ่าสิบ
เราแบบพวกเดียวกันไง
แสดงว่าสิบห้ามีนาเป็นต้นไปคุณเนี่ยนะต้องรู้แล้วแหละว่าฉันจะไปทางไหนฉันจะเพิ่มอะไรเข้ามาในชีวิตฉันจะปักหมุดอะไรดีฉันจะมีอะไรใหม่ในชีวิตไอเนี่ยคุณต้องรู้หมดแล้วแหละไทม์ไลน์พวกนี้มันจะต้องอยู่ในสมองคุณแล้วแต่ถ้าคุณยังไม่รู้เรารู้
อืม ค่ะ <laughs>
อะไรของอาจารย์เนี่ยเรารู้มาต่อกันเลยดีกว่าอืม
อ่ะบอกหน่อยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้อ่ะ
อ่าเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะรอก่อนใจเย็นป่องมาต่อกันในวันที่สิบแปดมีนา
<laughs> ค่ะ
สิบแปดมีนาพุธเดินเร็วมากพุธเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะโอ้โหแล้วเนี่ยดาวพุธอะลาภะปุตะเดือนนี้คุณมีโชคลาภด้วยนะอ่าจังหวะคุณมีโชคลาภดีๆหลายอย่างแล้วเกิด
ค่ะ ใครยังไม่ได้เคลียร์กระเป๋าตังค์รีบเลยนะรีบด่วนเลยนะ
อ่า เกิดขึ้นมาจากตัวเราด้วยและคนอื่นด้วยทำไมถึงตัวเราด้วยเพราะว่าดาวประจำตัวคุณไปอยู่ในเรือนศาสตร์ชะ
ค่ะ
แล้วเป็นตำแหน่งมหาอุดแล้วดาวศาสตร์ชะเป็นเกษตรแสดงว่าศาสตร์ชะคือสังคมคนรอบข้างเพื่อนตั้งแต่เพื่อนบ้านเลยเอาง่ายๆเพื่อนบ้านเพื่อนนู้นเพื่อนนี้เพื่อนนั่นทุกคนให้ความโชคดีกับคุณหมดตัวคุณก็มีความโชคดีเช่นกัน
ตอนนี้ไปไปไหนก็แล้วแต่ยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม แต่เดือนนี้
คุยกับคน
อืมแต่เดือนนี้พิมพ์ดีใจนะว่าเขาขับรถถึงปากซอยแล้ว <laughs> เพราะสองเดือนที่แล้วที่ขับทีไรก็ได้แค่กลางเออกลางซอยแล้วเลี้ยวกลับบ้านเพราะนั้นเดือนนี้ดีใจมากดาวประจำตัวเข้มแข็งเออ
ไม่ถึงปากซอยสักที อ่า ออกไปเจอคนอื่นบ้างออกไปเจอคนอื่น
ดาวประจำตัวเข้มแข็งแล้วแต่ว่าแอบเสียใจเล็กน้อยบ้านช่องไม่เคยอยู่
เจอคนเยอะไง connection เยอะ
<laughs> จังหวะเออ อืมเช้าขึ้นมาไปแล้วเช้าขึ้นมาไปแล้วแต่ดีใจดีใจกับคุณจริงๆเพราะว่าชีวิตเปลี่ยนอย่างที่บอกว่าดาวเปลี่ยนคนก็ต้องเปลี่ยนเช่นกัน
อ่า ใจเปลี่ยนไหม
อ่า ใจเปลี่ยนสิตอนนี้เข้มแข็งมากขึ้น
<laughs>
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นหมดเพราะฉะนั้นเรื่องสุดท้ายที่จะพูดในวันนี้ขอแสดงความดีใจกับป่องน้อยด้วย
ค่ะ
เรื่องที่เรารู้สึกอึดอัดมานานอ่าเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ฉุดรั้งเรามานานวันนี้เราได้ไขปริศนาแล้วนะวันที่สามสิบมีนาดาวราหูย้ายออกจากเรือนคู่เข้าอยู่ในเรือนอริอืมจังหวะตอนนี้เห็นไหมเรื่องคู่ของคุณไม่มีอะไรแล้วน้องหูไปแล้วจังหวะชีวิตของคุณในเรื่องคู่สดใส
ค่ะ ค่ะ อ่า
อ่าอะไร
คุณจะมาอะไรฉันนักหนาเนี่ย
อะไรสดใส
<laughs> อะไรเนี่ย
ปิ๊งปิ๊ง
นี่
<laughs> จังหวะสดใสแล้วค่ะตอนนี้ใครที่ไปไม่ต้องเสียดายไม่ต้องไปเหนี่ยวรั้งไม่ต้องไปตามกลับมาไปแล้วไปเลยอ่าเพราะฉะนั้น
ค่ะ ไปแล้วไปเลย ขอบคุณที่ให้บทเรียน
อ่าเป็นแค่บทเรียนนะไม่ใช่คนสำคัญในชีวิตเราบอกเลยคนที่อยู่กันในวันนี้หรือแม้กระทั่งคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีใคร
ค่ะ ค่ะ
จุดจุดเนี้ยคือดีที่สุดแล้วอืมเพราะว่าถ้าเขาไม่ไปคุณก็จะอยู่แบบนี้แหละ
อ่า
อ่าวันนี้เขาไปคุณมีชีวิตใหม่ถือว่าคุณได้เริ่มต้นใหม่แล้วคนที่อยู่แบบจูงมือกันมาฝ่าฟันกันมาอยู่ถึงวันนี้คุณคือคู่แท้
ต้องให้ความสำคัญกับคนคนนั้นที่เดินมาด้วยกันที่ฟันฝ่าอะไรมาด้วยกันจนถึงณทุกวันนี้
แต่ถ้าเขาไปจบค่ะ
อ่า
ไม่ต้องรั้ง
ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ใช่แล้วคุณจะได้พบสิ่งดีๆเจอคนดีๆเพราะว่าในเรื่องคู่ของคุณสว่างแล้วอืม
อ่า รอกันมานานเจอแล้วนะ
อ่า แน่นอนตอนนี้ขอแสดงความดีใจด้วยค่ะ <laughs> นะคะ
คืออย่างนี้ค่ะณช่วงเวลานี้สังเกตไหมคะว่าราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นลัคนาราศีที่โชคดีในหลาย
อืม
ๆ เรื่องเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีๆที่เข้ามาเนี่ยเราต้องดีให้สุดต้องดีให้ติดลมบนเลยค่ะสิบสอง
อืม อืม
ปีจะมีแค่ครั้งเดียว ช่วงเวลานี้ช่วงเวลาเดียวที่จะเกิดขึ้น และเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับของขวัญกล่องใหญ่ จะต้องทำอย่างไรจะต้องมีเทคนิคแบบไหนริต้าจะเป็นคนบอกคุณค่ะ
อืม
หลังจากคลิปนี้อย่าพลาดคลิปต่อไปสำคัญมากๆพวกเราทีมเดียวกันอยู่แล้ว
อืม
เราปรารถนาดีต่อกันอยู่แล้วค่ะ
อืม
ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe ถ้าใครยังไม่ได้กดกระดิ่งกดเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เตรียมรับของขวัญกล่องใหญ่จากจักรวาลจากดาวพฤหัสกันนะคะ แต่ละราศีจะมีของขวัญจากจักรวาลจากดาวพฤหัสให้คุณค่ะ ดาวพฤหัสเปรียบเหมือนโชคลาภ เปรียบเหมือนความสำเร็จความสมหวัง ตอนนี้เขามาอยู่กับดาวเนปจูน ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องสติภายในค่ะ ใครที่อยากมู ใครที่อยากจะสมปรารถนา ใครที่อยากจะเปลี่ยนชีวิต ในช่วงที่ดาวพฤหัสกำลังจะมาให้คุณแบบนี้เนี่ย ตอนนี้สำคัญมากค่ะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญมาก ช่วงเดือนมีนาคมนี้ ช่วงเดือนเมษายนนี้สำคัญมากสำหรับคุณ ใครต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม เกี่ยวกับเรื่องการมู เกี่ยวกับเรื่องการยึดเหนี่ยวจิตใจ เกี่ยวกับการเตรียมตัวเพื่อเปลี่ยนชีวิตต้อนรับสิ่งดีๆใหม่ๆจากจักรวาลจากดาวพฤหัส ให้ติดต่อ at Rita Star Connect ค่ะ สิบสอง ปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง ที่จะเป็นแบบนี้ ณ ช่วงเวลานี้ พลาดไม่ได้ค่ะ คุณเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ ถ้าข้างในคุณแข็งแรงพอ คุณจะไปต่อได้อย่างยืนยาว เพราะปีนี้ดาวพฤหัสและดาวเนปจูนส่งผลให้คุณมากๆค่ะ สนใจ at Rita Star Connect นะคะ สำหรับ สองร้อย ท่านจะมีสิ่งดีๆให้คุณค่ะ รายละเอียดอยู่ในนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ